วันนี้นะคะปุ้นจะมารีวิวการใช้งานตัว Service ของทางคปภ.นะคะที่ชื่อว่า @OICconnect นั่นเองค่ะ ซึ่งมีการเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 26 นะคะในงาน Thailand InsurTech Fair นะคะ ซึ่งปุ้นมีโอกาสได้เข้าร่วมในงานออนไลน์ seminar นี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ได้ลองใช้งานตัว @OICconnect แล้วก็คิดว่ามันเป็น service ที่ดีก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนั่นเองนะคะ ตัว @OICconnect เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แอปพลิเคชันใหม่นะคะ แต่ว่ามันคือ service ที่เอาไปพ่วงอยู่กับแอปพลิเคชัน Line เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นข่าวว่าคปภ.เปิดตัว Super App เนี่ยจริงๆ Super App ตัวจริงมันคือแอปพลิเคชัน Line นะคะ แต่ว่าคปภ.เนี่ยเขาเข้าไปร่วมกับทางแอป Line นั่นเองในการเชื่อมโยงข้อมูลนะคะ มันคือการลิงก์ข้อมูลกรมธรรม์ต่างๆ ที่เราได้ซื้อไว้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็แล้วแต่เนี่ยก็เอามารวมอยู่ใน service ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ก็จะพาไปดูแล้วก็พาไปรีวิวการใช้งานรวมถึงอาจจะทิ้งท้ายความคิดเห็นนิดหน่อยไว้ตอนท้ายแล้วกันนะคะ แอปพลิเคชันไม่สิต้องบอกว่า service ตัวนี้นะคะของทางคปภ.นะคะตัว OICconnect เนาะอันดับแรกอะถ้าเรา add LINE เข้าไปเฉยๆแล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลยอะมันจะดูข้อมูลอะไรไม่ค่อยได้นะคะ เราจะต้องทำการลงทะเบียนตัวตนตรงนี้ก่อนนะคะ โดยการลงทะเบียนเนี่ยใช้เอกสารก็คือใช้บัตรประชาชนนะคะ ใช้ตัวบัตรเลยนะคะ ถ่ายรูปหน้าบัตรหลังบัตรแล้วก็ถ่ายรูปเราเซลฟี่คู่กับบัตรประชาชน เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยระบบก็จะมีการ approve ตัวตนสักพักหนึ่งเนาะ อาจจะเร็วบ้างช้าบ้างนะคะ คือตอนปุ้นทำเนี่ยค่อนข้างเร็วนะคะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าปุ้นทำในช่วงที่ตัวนี้มันเปิดตัวใหม่ๆ คือตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะคะ ได้ลองใช้ก่อนในช่วงแรกๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะค่อนข้างเร็ว ถ้าเกิดจำนวนผู้ใช้งานเยอะขึ้น มันก็อาจจะช้าขึ้นได้บ้างนะคะ ภายหลังที่เรามีการลงทะเบียนเสร็จแล้วได้รับการ approve แล้วอะค่ะ เมนูด้านหน้าตรงนี้มันจะเปลี่ยนไปนะคะ โดยที่มันจะเป็นทั้งหมด 3 เมนูหลักๆ ปุ้นคิดว่าคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราน่าจะใช้เมนูที่ 1 อันนี้เยอะที่สุดนะคะสำหรับผู้บริโภคทั่วๆไป ก็คือเมนูที่ชื่อว่ากรมธรรม์ของฉันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทีละเมนูเนาะ พาไปดูกรมธรรม์ของฉันก่อนละกันนะคะ อันนี้เป็นหน้าตากรมธรรม์ของฉันนะคะ สมมุติเราลงทะเบียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วเรากดคำว่ากรมธรรม์ของฉันตรงนี้เนาะ มันก็จะมีการ์ดหมวดหมู่อะค่ะ ขึ้นมาให้เลือกว่าเรากำลังจะเลือกกรมธรรม์ประเภทไหนนะคะ เราสามารถเลื่อนไปด้านซ้ายตรงนี้ได้นะคะ เพื่อที่จะดูว่า มันมีกรมธรรม์อะไรยังไงบ้าง เวลาเราเลื่อนเราต้องเลื่อนด้านซ้ายนะคะ ปัดไปทางซ้ายเนาะ มันก็จะเห็นเป็นแต่ละหมวดหมู่นะคะ หลักๆแล้วเนี่ยหมวดหมู่มันจะแบ่งออกเป็นประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง แล้วก็ประกันอื่นๆนะคะปุ้นลองแล้วนะคะในทั้ง 3-4 หมวดเนาะอย่างประกันชีวิตถ้าเราเลือกมามันก็จะมีกรมธรรม์ประกันชีวิตที่เราทำเอาไว้กับที่ต่างๆ add ขึ้นมานะคะแล้วก็สามารถสไลด์ดูได้เช่นกันนะคะเพื่อเลื่อนดูว่ามีกี่กรมธรรม์อะไรยังไงบ้างนะคะถ้าเราเลือกกลุ่มที่เป็นประกันสุขภาพมันก็จะขึ้นมาเหมือนกันหรือว่ากลุ่มประกันโรคร้ายแรงมันก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะคะอันนี้ไม่ได้ชี้เป้าให้ใครไปซื้อเจ้าไหนแบรนด์ไหนตามปุ้นนะเพราะอย่าลืมว่าแต่ละคนอ่ะเรื่องของการเงินส่วนบุคคลเนี่ยลอกการบ้านกันไม่ได้นะคะแต่ละคนมีโจทย์ที่ไม่เหมือนกันเนาะแต่อันนี้เอามาให้ดูว่าในแต่ละหมวดหมู่ฟีเจอร์ของ LINE ตัวนี้มันโชว์ข้อมูลนะคะมันจะมีตัวประกันหมวดอื่นๆอ่ะอันนี้ปุ้นลองเล่นแล้วนะคะมันจะโชว์ในกลุ่มที่เป็นประกันอัคคีภัยที่เราซื้อสำหรับบ้านอยู่อาศัยต่างๆของในชื่อเราเนาะแล้วก็เดาว่าประกันรถยนต์ก็น่าจะขึ้นเหมือนกันแต่เนื่องจากว่าตัวเองใช้ประกันรถยนต์ในนามนิติบุคคลนะคะในนามบริษัท ก็เลยทำให้ไม่ได้ขึ้นในชื่อของตัวเองเนาะแต่คิดว่าเข้าใจว่าตัวประกันรถยนต์ก็น่าจะขึ้นเหมือนกันในส่วนที่เป็นประกันอื่นๆนะคะอันนี้เป็นภาพของคำว่า My Policy เนาะจริงๆแล้วด้านในของคำว่า My Policy มันสามารถเข้าไปได้อีกนะคะมันจะมีคำว่าดูรายละเอียดกรมธรรม์ใช่ปะถ้าเกิดเรากดเข้าไปปุ๊บมันจะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะก็คือมันจะได้ชื่อแบบประกันชื่อตัวเราวันที่ทำข้อมูลนะวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงแบบนี้เป็นตัวอ้างอิงว่ากรมธรรม์ที่เราทำเนี่ยเราทำอะไรยังไงไว้บ้างนะคะก็เป็นประโยชน์เหมือนกันแต่มันอาจจะไม่ได้โชว์ข้อมูลเบี้ยประกันการเปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่างขนาดนั้นแต่อย่างน้อยมันช่วยทำให้เรารู้ได้ค่ะว่าเรามีประกันตรงไหนอะไรอยู่บ้างนะคะเป็นการรวมศูนย์ข้อมูลเอาไว้นั่นเองเนาะอันนี้จะเป็นหน้ารายละเอียดกรมธรรม์นะคะอย่างอันนี้เป็นประกันชีวิตอันนี้เป็นประกันโรคร้ายแรงนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะในฟีเจอร์ที่2ปุ้นคิดว่าคนที่ทำงานในกลุ่มแวดวงการเงินนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์คนที่มีใบอนุญาตไม่ว่าจะเป็นฝั่งตัวแทนประกันชีวิตหรือว่าตัวแทนฝั่งที่เป็นวินาศภัยนะคะก็จะดูข้อมูลได้ว่าเราเนี่ยมีใบอนุญาตอยู่กับที่ไหนยังไงบ้างแล้วก็ วันหมดอายุเมื่อไหร่นะคะอันนี้ของปุ้นเองเนาะก็สบายใจได้นะคะยังไม่หมดอายุนะคะก็ช่วยได้สำหรับคนที่อยู่ใน industry ทำงานตรงนี้นะคะ ปุ้นฝากแทรกนิดนึงแล้วกันนะคะไหนๆก็พูดเรื่องใบอนุญาตคือการที่เราจะทำคอนเทนต์การเงินหรือว่าแนะนำสินค้าการเงินอะไรก็แล้วแต่ค่ะแม้กระทั่งปุ้นออกมาทำคลิปลักษณะนี้นะคะเราจำเป็นต้องมีใบอนุญาตนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะมาแนะนำสินค้าการเงินในออนไลน์ได้เฉยๆเลยอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะคะอันนี้ฝากไว้กับน้องๆหลายๆคนที่เริ่ม สนใจด้านนี้นะคะอย่าลืมดูเรื่องใบอนุญาตด้วยนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายเนาะไม่ว่าจะเป็นฝั่งสินค้าประกันชีวิตประกันวินาศภัยรวมถึงกองทุนรวมด้วยนะคะปัจจุบันปุ้นก็ถือใบอนุญาตผู้วางแผนการลงทุนนะไม่อย่างนั้นก็จะออกมาแนะนำเป็นกองๆมาจัดพอร์ตแบบอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะมาแนะนำเรื่องการจัดพอร์ตเป็นชิ้นๆเป็นอันๆอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะคะถ้าเราไม่มีใบอนุญาตฝั่งที่เป็นผู้วางแผนการลงทุนเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ฟีเจอร์สุดท้ายค่ะเรื่องของรายชื่อบริษัทประกัน อันนี้เป็น reference มากกว่า ส่วนตัวคิดว่าเราอย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าฝั่งบริษัทประกันชีวิตมีเจ้าไหนบ้างนะคะ เราอยู่กับตรงไหนยังไง ฝั่งบริษัทประกันวินาศภัยมีเจ้าไหนบ้างนะคะ ก็จะเห็นว่าฝั่งบริษัทประกันวินาศภัยเนี่ยมีจำนวนผู้เล่นในตลาดเยอะกว่านะคะ เมื่อเทียบกับฝั่งประกันชีวิตที่มีอยู่ไม่กี่เจ้านะคะ วนๆกันอยู่ตรงนี้นั่นเองเนาะเป็น reference มากกว่าค่ะว่า เราเองเนี่ยทำ ประกันกับฝั่งไหนเนาะจะเห็นว่าฝั่งประกันวินาศภัยเนี่ยบางอันก็แบบไม่คุ้นชื่อเลยนะคะ no name มากเราเองขนาดอยู่ใน industry นี้ก็ยังแบบมึนๆนะคะ เวลาเห็นบางเจ้าอ่ะแต่ก็เป็นช่วยละกันช่วย reference ได้ว่ามันยังมีตัวตนอยู่นะคะ บริษัทนี้บริษัทนี้มีตัวตนจริงๆอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นการหลอกกัน อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ทั้งหมด 3 ฟีเจอร์นะคะ ที่ปุ้นคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนทั่วไป My Policy หรือว่ากรมธรรม์ของฉันเนี่ยค่อนข้างเป็นประโยชน์เลยนะคะ คือตัวหน้านี้ที่สรุปขึ้นมาให้เราดูว่าเรามีประกันอยู่กับที่ไหนยังไงบ้าง แต่จะขาดนิดนึงนะคะ ใครที่มีประกันกลุ่มอยู่ในองค์กรนะคะ อันเนี้ยข้อมูลประกันกลุ่มจะยังไม่ได้ขึ้นอยู่ในนี้นะคะ การลิงก์ข้อมูลจะลิงก์เฉพาะข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะคะ ของผู้เอาประกันที่เป็นชื่อบุคคลเท่านั้น นิติบุคคลจะยังไม่ขึ้นนะคะ แต่คิดว่าแค่นี้ก็เป็นประโยชน์ให้เราวางแผนการเงินต่างๆ ได้แล้วนะคะ นิดนึงนะคะส่วนตัวชอบ service นี้นะ แต่มันเป็น service ที่เกิดขึ้นภายหลังที่เรามีการวางแผนการซื้อประกันมาอย่างดีแล้วนะคะ มันอาจจะไม่ได้ช่วยให้เราซื้อประกันได้ เพราะจะอย่างที่เห็นคือ มันอาจจะไม่ได้ช่วยวิเคราะห์ว่าเราขาดประกันด้านไหน เราต้องเติมประกันด้านไหน หรือว่าเรามีประกันด้านไหนเยอะจนเกินไป มันจะไม่ได้ช่วยวิเคราะห์ในด้านนี้นะ เป็นแค่การแสดงข้อมูลแล้วก็รวมศูนย์ข้อมูลเฉยๆนะคะ แต่แค่นี้ปุ้นว่ามันก็เป็นประโยชน์มากแล้วในการที่เราเข้าไปใช้งานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวการใช้งานตัว Service @OICconnect ของทางคปภ.นะคะ ใครที่ใช้งานแล้วเป็นยังไงสามารถ add ไลน์มาคุยกันได้นะคะ ที่ @meemoney สแกน QR code ตรงนี้ แล้วก็ทักทายกันเข้ามานะคะ ว่าฟังมาจากคลิปนี้หรือว่าลองใช้งานแล้วเป็นยังไงชอบไม่ชอบยังไง ก็ feedback กันเข้ามาได้นะคะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางคปภ.ด้วยนะคะ ที่ ออก service แบบนี้มาให้พวกเราใช้กัน แล้วก็ให้ปุ้นได้ลองใช้ service ลักษณะแบบนี้ ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ชื่นชอบมากในฐานะคนหนึ่งที่อยู่ในเติบโตมาใน industry ประกันละกันเนาะก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่ดีนะคะ ก็เลยอยากจะหยิบมาเล่าให้ฟังกันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการที่ทุกคนเอาไปใช้งานต่อไป แล้วก็จัดการแผนการเงินของตัวเอง ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครมีอะไรก็ add ไลน์มาที่ @meemoney นะคะ สแกน QR code หรือไม่ก็เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างกด add ไลน์เข้ามาได้เหมือนกันนะคะ เอาไว้ติดตามข่าวสารทางการเงินหรือว่าทางการลงทุน หรือว่า service ฝั่งประกันสินค้าประกันต่างๆ ก็เอามาพูดคุยกันได้ค่ะ อยากให้มันเป็นแพลตฟอร์มสำหรับพวกเราในการพูดคุยเรื่องของการจัดการเงินกันนะคะ วันนี้ไปแล้วจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ